ปราสาทอะไรแม่
ปราสาทปราสาทอะไรคะคุณปูเน่คะ
ปราสาทองค์หญิงหรือเปล่าที่ประทับอะที่ประทับองค์หญิงอะนู่นพี่เน่อยู่นี่ยาโซไอแอมอยู่นู่น
เออ
คือเราอยากเล่นเครื่องเล่นอะ
เออ นี่แหละมันก็จะมีเข้าไปข้างในแต่ละบ้านแต่ละบ้าน
ใช่มีเยอะแยะเลยนะ
มันจะเป็นเหมือนบ้านของอะไรอะเมื่อกี้ไอรอนแมนใช่ไหมตัวของดิสนีย์ตัวการ์ตูนของดิสนีย์แลนด์มันก็จะมีเป็นแบบเป็นซุ้มเป็นซุ้มไปเรื่อย
อ๋อ
แสดงว่าเราก็ต้องเดินเยอะอะดิ
ๆ ใช่ มันเป็นเหมือนภูเขาภูเขาหนึ่งของดิสนีย์แลนด์เลยนะ
ทำไมอะ
Storybook Theater โอ้โห ของอันนี้เป็นที่ของกินเหรอเนี่ย นี่เป็นร้านอาหารเนาะ มีไหมมีร้านส้มตำไก่ย่างไหมพ่อ
เน็กเอา มา
Next Available Show 12:30
ไปป่ะ อีกกี่นาที
อืมไปดูโชว์สิเอ้ยอีกสิบนาทีเอง อีกสิบนาที
โอโอเค
มันเป็นโชว์อันเนี้ย ไม่รู้โชว์อะไรเหมือนกัน อีกสิบนาทีพอดีเราก็ไปนั่งดูโชว์เอ่อสิบเที่ยงครึ่งน่ะ ตอนนี้เที่ยงยี่สิบแล้ว เป็นโชว์เจ้าหญิงอะไรอย่างนี้หรือเปล่า เออ ไปดูสิเราก็วนไปเจอกันใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่นู่นพี่เนมวนไปฝั่งนู่น
อ่าหนูเดินเร็วเลยลูก
อ่าให้ผู้เน่เดินนำกล้องหน่อยนึงโอเค ไหนไปเจอพี่เน่ พี่เน่อยู่ฝั่งไหนลูก
น่ะเจอพี่เน่แล้วน่ะ
โอ้โห พอดีกันเลย
ตอนนั้นคิวเยอะไง
คอมเมนต์เลย คอมเมนต์เลย คอมเพลนเลย
สงสัยแบบเหมือนทำเป็นมงกุฎคนจะได้ยืนเยอะ
โอ้โห ทางไกลมากเลย แสดงว่าโรงหนังใหญ่มากเลย การแสดง
นี่เนี่ยเจ้าแดงเจ้าหญิงเนี่ยเหรอมา
Jingle bell Jingle bell Jingle all the way เดี๋ยวพ่อจะขึ้นหอคอยไปช่วยเจ้าหญิงลงมาให้ได้เลย ดีไหมลูก
โอ้ย
ทำไมล่ะ
เจ้าหญิงคงจะคงจะคิดว่าพ่อเป็นนางร้าย
เออเจ้าหญิงคิดว่าพ่อเป็นตัวร้าย อ่าทำไมเรามาอยู่ฝั่งนี้อ่ะ ไม่งั้นเราไม่ต้องอ้อมไปนู่น ตรงไหนก็ได้หรอก ตรงไหนอะโชว์จะเต็มแล้ว เร็ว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 
ตามมาตามมาเร็วๆเด็ก
ไปกูไปนั่งตรงพี่เน่สิหรอกเพราะว่าตรงนี้เขาสูงไงหนูไปนั่งตรงพี่เน่ไป
นี่เราเข้ามาหมดครบทุกคนหรือยัง
ตรงนั้นเขาเขาตัวไม่สูงหนูจะได้มองเห็น ไปนั่งสลับกับพี่เน่
โชว์ใกล้เริ่มแล้ว
หรือตรงนี้ก็เห็นเหรอ
ตรงนี้มานั่งตรงนี้ให้พ่อไปนั่งให้
นี่
ถ้าคนอื่นเขามามันก็จะไม่มีที่นั่งอะลูกสงสารเขา
ระบบแสงสีเสียงเลยนะ แล้วฮอใหญ่มากเลยนะเนี่ยไหนจุคนได้เป็นแสนแสนๆคนเลย อ๋อ ทุกคนดู อ๋อ อันนี้เดินทางมาไกลนะจากประเทศไทยนะ นี่นู่น
ที่ราบสูง
นู่นมาจากออสเตรเลียอยู่ด้านหลังเออ
ที่ราบสูง
เออนู่นยาโซอยู่นู่น
ดูว่าชิมแล้วดูมัน